ก็ วันนี้ มานำเสนอ ว่าน มงคลเป็นไม้มงคลก็ชื่อว่านรวยไม่เลิก ก็ถ้าที่บ้านญาติโยมคนไหนมีก็แยกเป็นกระถางกระถางแบบนี้ก็ ปลูกไว้เป็นสิริมงคลก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราไม่สามารถที่จะมายืนยันได้ว่าปลูกแล้วรวยจริงหรือเปล่าแต่ เป็นชื่อของเขาเป็นมงคล ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้เดี๋ยว พาญาติโยมมานี่เยี่ยมชมต้นเนี่ยต้นว่าน รวย อะไรรวยไม่เลิก รวยไม่เลิกนี่ ดูที่งดงามมากเลยหลวงพี่เขาได้ปลูกไว้เดี๋ยวแยกในกระถางอีก หลายต้นเลย เนี่ยว่านไม่รวยไม่เลิก อันนี้เขาเรียกแบบนั้นนะเราก็เรียกตามเขานะไม่ใช่ว่าเอ๊ะพระมาตั้งเองหรือเปล่าก็ หัวมันคล้ายๆหัวเป็นเหมือนหัวกระเทียมอะหัวต้นหอมอะ เนี่ยว่านไม่รู้ รวยไม่เลิก เป็นว่านนี่ในกระถางนี่โอ้ช่วงนี้ออกดอกแล้วนี่ ออกดอกงาม ใบนี่เนี่ยลูกมันจะลูก ตุ่มๆดูดีๆเหมือนหัวใจเลยนะ เหมือนลูก เป็นทั้งหมดสามปุ่มอ่ะสามปุ่มอ่ะลูกมัน จะเป็นลูกแบบนี้ รวยไม่เลิก ก็ใบมันนิ่มๆเหมือนใบพวก ใบว่านหางจระเข้นิ่มๆเหมือนกัน ก็เนี่ยในกระถางอันนี้กระถางใหญ่ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวพาไปดู กระถางที่หลวงพี่เขาแยกไว้แล้วเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เนี่ยหลวงพี่เขาแยกไปแล้วเนี่ยแยกลายกระถางเลยช่วงนี้ หน้าฝน หอยเขากำลังจะชอบเลย อันนี้ หอยหลวงพี่เขาจับเอาไปปล่อยลายตัวแล้ว มันขึ้นมาเต็มเลยหอย ชอบนี่ตรงนี้จุดนี้ โดนหอยกินไปแล้วนี่ โดนหอยกินไป อันนี้ว่าน รวย ไม่เลิก นี่ลักษณะเป็นแบบนี้เป็นไม้มงคลนะเป็นไม้มงคลก็เขานิยมปลูกกันเขาถือว่าปลูกแล้วก็ มัน ช่วยอันนี้ความเชื่อของ ส่วนบุคคลก็เขาถือว่าปลูกแล้วมันช่วย เกื้อหนุน ให้ มีแรงบันดาลใจอ่ะ คนที่ปลูกมีแรงบันดาลใจว่า มีชื่อเป็นมงคล ก็เนี่ยดูเอา นี่ลายกระทั่งเลยหลวงพี่เขาแยกไว้ ก็ มีราคาด้วยนะราคานะพระไปเสิร์ชดูใน Lazada นี่โอ้ราคา ก็ทางเท่านี้ ก็หลักร้อยนะ ก็กับ200นี่กระถางขนาดนี้กับ200ก็ที่บ้านญาติโยมคนไหนมีเยอะก็แตกกระถางแบบนี้ไว้ก็ เอาช่วงเวลานี้ก็ เขานิยมกันเรื่องต้นไม้ มงคลก็ เอาไปจำหน่ายได้ ก็คนเขาชอบกันนะ ก็ ถ้ามีที่บ้านมีก็ เอามาออกมาจำหน่ายได้แต่ เห็นใน Lazada นี่แพงมากเลย ก็บวกค่าส่งด้วยอะไรด้วยประมาณตกไป400กว่าบาทนะ บวกค่าส่งด้วยนะ ก็นี่ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง เป็นชื่อมงคลด้วยก็มานำเสนอ ว่าน มงคลเป็นไม้มงคลก็ชื่อว่านรวยไม่เลิก ก็ถ้าที่บ้านญาติโยมคนไหนมีก็แยกเป็นกระถางกระถางแบบนี้ก็ ปลูกไว้เป็นสิริมงคลก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราไม่สามารถที่จะมายืนยันได้ว่าปลูกแล้วรวยจริงหรือเปล่าแต่ เป็นชื่อของ เขาเป็นมงคล ก็ ถ้าเราไปซื้อนี่ ก็ราคาแพง ก็ข้างล่างพระนี่หลวงพี่เขาปลูกเนี่ยต้นมะพร้าวบอนไซเยอะเพาะไว้ ตรงไว้ที่สูงนะไม่อย่างนั้นก็ หอยทากเนี่ยเขาชอบ ก็คลิปนี้แค่ มานำเสนอมา เป็น ไม้มงคลอีกชื่อหนึ่ง ที่เขานิยมปลูกกัน และก็มีราคาสูง คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองแมวด้วยก็คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร